สำหรับกลุ่มที่สามนะคะ วันนี้จะมานำเสนอการสอนแบบนิรนัยและก็การเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มาดูการเรียนรู้แบบที่หนึ่งนะคะ คือการสอนแบบนิรนัยค่ะ การสอนแบบนิรนัยนะคะ มีความหมายและลักษณะสำคัญดังนี้ค่ะ เป็นการสอนที่เริ่มจากกฎหรือหลักการต่างๆ แล้วให้นักเรียนหาหลักฐานเหตุผลมาพิสูจน์ยืนยัน วิธีการสอนแบบนี้ฝึกให้นักเรียนเป็นคนมีเหตุมีผล ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะพิสูจน์ให้เห็นเป็นจริงได้เสียก่อน จุดเด่นก็คือ หนึ่ง เป็นวิธีการที่ช่วยในการถ่ายทอดเนื้อหาสาระได้ง่าย รวดเร็ว และไม่ยุ่งยาก สอง ใช้เวลาในการจัดการเรียนรู้ไม่มาก สาม ฝึกให้ผู้เรียนได้นำเอาทฤษฎีหลักการ กฎข้อสรุปหรือนิยามไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ๆ สี่ ใช้ได้ผลดีในการจัดการเรียนรู้ วิชาศิลป์ศึกษาและคณิตศาสตร์ ห้า ฝึกให้ผู้เรียนมีเหตุผลไม่เชื่ออะไรง่ายๆ โดยไม่มีการพิสูจน์ให้เห็นจริง ส่วนจุดด้อยนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง เป็นวิธีการที่ใช้ได้เฉพาะบางเนื้อหาส่งเสริมคุณค่าในการแสวงหา และคุณค่าทางอารมณ์ค่อนข้างน้อย สอง เป็นวิธีการที่ผู้สอนนะคะ ต้องเตรียมตัวอย่าง สถานการณ์ปัญหา ที่มีความชัดเจนและหลากหลายให้ผู้เรียนฝึกทำค่ะ สาม ผู้เรียนบางส่วนนะคะ อาจใช้วิธีการท่องจำ มากกว่าการนำ การทำความเข้าใจอย่างแท้จริง ความจำจึงกลายเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าผู้เรียนลืมทฤษฎีกฎสูตร ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ ขั้นตอนและวิธีการนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ขั้นกำหนดขอบเขตปัญหา สอง ขั้นแสดงและอธิบายทฤษฎีหลักการ เป็นการนำเอาทฤษฎีหลักการกฎข้อสรุปที่ต้องการสอนมาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ทฤษฎีและหลักการนั้นค่ะ สาม ขั้นใช้ทฤษฎีหลักการ สี่ ขั้นตรวจสอบและสรุป และ ห้า นะคะ คือขั้นฝึกปฏิบัติค่ะ ลักษณะเนื้อหาของการสอนแบบนิรนัยนะคะ เป็นวิธีการสอนที่เริ่มต้นจากหลักการ กฎเกณฑ์ หรือทฤษฎีทั่วไป แล้วจึงนำมาอธิบายในสถานการณ์เฉพาะ หรือยกตัวอย่างที่สอดคล้องกับหลักการนั้นๆ กล่าวคือ เป็นการสอนว่า จะส่วนรวมไปสู่ส่วนย่อยหรือจะทั่วไปไปสู่ส่วนเฉพาะค่ะ การสอนนะคะ ก็เริ่มจากหลักการค่ะ ผู้สอนนะคะจะเริ่มต้นด้วยการนำเสนอหลักการกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีที่สำคัญก่อน สอง อธิบายโดยละเอียด หลังจากนำเสนอหลักการแล้วผู้สอนจะทำการอธิบายให้ผู้เรียนเข้าใจอย่างละเอียดว่าหลักการนั้นมีความสำคัญ หรือมีความหมายอย่างไรค่ะ สาม นะคะ ยกตัวอย่างเพื่อให้ผู้เรียนเห็นภาพและเข้าใจหลักการได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สี่ เชื่อมโยงกับความรู้เดิม ผู้สอนจะพยายามเชื่อมโยงหลักการใหม่ที่สอนเข้ากับความรู้เดิมค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ฝึกให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ค่ะ และประเมินผล เน้นกระบวนการคิด เน้นการวัด ความสามารถในการนำหลักการไปใช้ในการวิเคราะห์ปัญหา แก้ปัญหา และตัดสินใจ มากกว่าการท่องจำข้อเท็จจริง มีการวัดหลากหลายรูปแบบ มีการใช้เครื่องมือและการประเมินผลที่หลากหลาย มีการเชื่อมโยงกับชีวิตจริง การวัดและประเมินผลจะต้องเชื่อมโยงกับสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ และอันสุดท้ายนะคะ มีความต่อเนื่องค่ะ การวัดและประเมินผลควรทำอย่างต่อเนื่อง ตลอดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ผู้สอนสามารถปรับเปลี่ยนการสอนได้ทันท่วงทีค่ะ เครื่องมือวัดและประเมินผลที่นิยมใช้นะคะ ก็คือแบบทดสอบค่ะ แบบทดสอบจะประกอบไปด้วยสองแบบนะคะ ก็คือแบบทดสอบปรนัยและแบบทดสอบอัตนัย ส่วนเครื่องมืออื่นๆก็ประกอบไปด้วยการนำเสนอผลงาน โครงงาน การอภิปราย การสังเกตพฤติกรรม และอันสุดท้ายก็คือแฟ้มสะสมผลงานค่ะ บาทของผู้สอนก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เป็นผู้วางแผนการเรียนการสอน สอง เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ สาม เป็นผู้ให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวก สี่ เป็นผู้สังเกตและประเมินผล และสุดท้าย ห้า ค่ะ เป็นผู้เรียนรู้ร่วมกับนักเรียนค่ะ ส่วนบทบาทของผู้เรียนก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ สอง ผู้ค้นคว้าหาข้อมูล สาม เป็นผู้แก้ปัญหา สี่ เป็นผู้ประเมินตนเอง และ ห้า นะคะ ผู้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ ความเหมาะสมกับผู้เรียนยุคใหม่ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบนิรนัยนะคะ ก็ถือเป็นวิธีการที่เหมาะสมกับผู้เรียนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากสอดคล้องกับลักษณะและความต้องการของผู้เรียนในยุคดิจิทัลดังนี้ดังนี้นะคะ คือ ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ เป็นการเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นการเรียนรู้โดยเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เป็นการพัฒนาทักษะการสื่อสาร และสุดท้ายนะคะ ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายค่ะ การจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในหัวข้อการคูณด้วยสอง มีวัตถุประสงค์ดังนี้ คือนักเรียนสามารถคูณเลขโดดด้วยสองได้อย่างถูกต้อง นักเรียนสามารถเข้าใจความหมายของการคูณ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตัวอย่างการจัดการเรียนรู้นะคะ ขั้นตอนการสอนก็จะมีประกอบไปด้วย หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูเริ่มต้นด้วยการถามคำถามที่น่าสนใจ เช่นใครชอบกินลูกอมบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วจากนั้นให้นักเรียนทำกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันนับจำนวนลูกอมที่ครูเอามาให้นักเรียนค่ะ นำเสนอแนวคิดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ครูอธิบายการคูณโดยใช้ลูกอมเป็นตัวอย่างนะคะ สอง ก็คือครูเขียนโจทย์คูณบนกระดานแล้วอธิบายวิธีการทำให้นักเรียนฟังค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นขั้นสรุปค่ะ การคูณ สอง ก็เหมือนกับการนำจำนวนนั้นมาบวกกันอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ สาม ขั้นฝึกปฏิบัติก็จะเป็นขั้นที่ให้นักเรียนทำกิจกรรมค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมกลุ่ม มีการเล่นเกม แล้วก็จะให้นักเรียนทำใบงานเป็นแบบเป็นการบ้านค่ะ และสี่นะคะก็คือขั้นสรุป ครูสรุปความรู้ที่ได้เรียนรู้ในวันนี้โดยเน้นย้ำความสำคัญของการคูณด้วยสอง การบ้านให้นักเรียนกลับไปหาโจทย์ปัญหาการคูณด้วยสองมาทำเพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการประเมินผลค่ะ การประเมินผลก็จะสังเกตจากพฤติกรรม ตรวจสอบผลงาน และมีการสอบถามค่ะ
ต่อไปเป็นการสอนแบบ Simulation Based Learning หรือการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลอง ความหมายหรือลักษณะสำคัญ เป็นการสอนแบบสถานการณ์จำลอง เป็นวิธีการสอนที่สร้างสภาพแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริง ผู้เรียนจะได้เจอในชีวิตจริงหรือการทำงาน วิธีนี้มุ่งหมายเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะความรู้ เพื่อนำไปใช้ในสถานการณ์จริง และสถานการณ์ที่ปลอดภัย ขั้นตอนและวิธีการมีทั้งหมดอยู่ สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ขั้นปฐมนิเทศ สอง ขั้นแสดงบทบาทและสถานการณ์ สาม ขั้นอภิปราย และขั้นสุดท้าย ขั้นสรุปผล เรามาพูดถึงจุดเด่นและจุดด้อยกันดีกว่าครับ จุดเด่นนะครับ คือการฝึกฝนในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย การส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหา การเรียนรู้เน้นการปฏิบัติจริง และสุดท้ายการเสริมสร้างทักษะทำงานเป็นทีม ส่วนจุดด้อยนะครับ มีค่าใช้จ่ายที่สูง ความท้าทายในการออกแบบสถานการณ์ ความแตกต่างระหว่างสถานการณ์จำลองและสถานการณ์จริง และสุดท้ายความตึงเครียดและแรงกดดัน ส่วนลักษณะของเนื้อหา ก็จะเป็นการจำลองสถานการณ์จริง เน้นการปฏิบัติ เน้นการคิดวิเคราะห์ เน้นการเรียนรู้แบบร่วมมือ และสามารถประยุกต์ใช้ได้จริง ส่วนลักษณะการสอนก็กำหนดวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ และออกแบบสถานการณ์ เตรียมวัสดุอุปกรณ์นะครับกำหนดบทบาทของแต่ละคน ดำเนินกิจกรรม และสุดท้ายประเมินผล ส่วนการวัดและประเมินผล ก็จะมีแบบสังเกตพฤติกรรม การทดสอบ การสัมภาษณ์ การเก็บรวบรวมผลงาน เครื่องมือที่ใช้วัดก็จะเป็นแบบสอบถาม แบบสังเกตต่างๆ ในเรื่องบทบาทของผู้สอน ครูจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์และอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ผ่านสถานการณ์จำลอง ครูจะเป็นทั้งผู้จัดการ ผู้สนับสนุน และคนประเมิน พัฒนาทักษะที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน บทบาทของครูสามารถแบ่งได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ออกแบบสถานการณ์จำลอง สอง สร้างบรรยากาศ สาม อำนวยความสะดวก สี่ ประเมินผล และสุดท้ายการสะท้อนกลับให้นักเรียนรู้ว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมเป็นยังไง ในส่วนบทบาทของผู้เรียน ผู้เรียนจะมีส่วนร่วมอย่างแข่งขันนะครับ ผู้เรียนต้องทำกิจกรรมต่างๆในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนจะค้นพบในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เป็นความรู้ใหม่ ทักษะใหม่ ผู้เรียนจะแก้ปัญหา โดยใช้ปัญหาจากสถานการณ์จริง สถานการณ์ที่ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันมาก่อน และผู้เรียนจะได้เรียนรู้จากเพื่อน การเรียนรู้ทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น การสะท้อนความคิด ผู้เรียนจะต้องสะท้อนความคิดในสิ่งที่ตนเองได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง ในเรื่องของความเหมาะสมกับผู้เรียนยุคใหม่ การจัดการเรียนรู้แบบนี้ เป็นการสอนที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้เรียนยุคใหม่ ช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แม้จะมีข้อจำกัดในหลาย ๆ ด้าน อย่างเช่นการออกแบบทรัพยากรและการประเมินผล แต่ด้วยการเตรียมการที่ดี การเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลอง เป็นอีกวิธีการสอนหนึ่งที่น่าสนใจและมีประโยชน์ยิ่งนัก เพราะการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม พัฒนาทักษะที่จำเป็น เตรียมความพร้อมสู่อนาคต และเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเรียน ในส่วนของตัวอย่าง การจัดการเรียนการสอน แบบใช้สถานการณ์จำลอง จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ เรื่องระบบนิเวศ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศ สถานการณ์จำลอง เราจะสร้างระบบนิเวศในขวดแก้วให้นักเรียน ได้ดูและได้ศึกษา ขั้นเตรียมการ เราก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน เราจะอธิบายเกี่ยวกับระบบนิเวศต่างๆ เช่นสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน สอง เราจะสร้างระบบนิเวศ โดยให้แต่ละกลุ่มนำขวดแก้วมาตกแต่ง ให้เป็นระบบนิเวศตามจินตนาการของนักเรียน ใส่ดิน ใส่น้ำ ใส่เปลือกหอย ใส่กุ้ง หรือสิ่งต่างๆลงไปในขวด แล้วปิดฝาขวดให้แน่น หลังจากนั้น เราจะสังเกตและจดบันทึก ให้แต่ละกลุ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบนิเวศ ของตัวเองเป็นเวลา สอง สัปดาห์ โดยการบันทึกข้อมูลการเจริญเติบโตของพืช การเคลื่อนไหวของสัตว์ และการเปลี่ยนแปลงของน้ำ และสุดท้าย การนำเสนอผลงาน ให้แต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานของตัวเอง โดยการสังเกตและวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มา สุดท้าย อภิปรายร่วมกันถึงปัจจัยที่ส่งผลในการเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศต่างๆ สำหรับการประเมินผล จะมีการสังเกตพฤติกรรมของและก็ผลงานของนักเรียน สุดท้ายอาจจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนมา สุดท้ายนี้ สมาชิกกลุ่ม สาม ประกอบด้วย nattapoom jannbokaew ธนเดชบุญเขตอนันต์ นงนุชทิติพนาวัน ปรีดาวารีขุนห้วย ขอบคุณครับ